มีอยู่1 2 3 4 5บอกเลย อันนี้คือเหรียญ อันนี้ติดประกวดด้วยนะ
ใช่
เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ปี08ปู่ทวด เหรียญไม่ทันท่านเหรียญนาวารัตปี05ไม่ทันท่าน เหรียญหนึ่ง20,000 ฟ้า
ใช่
ที่ทันท่านน่ะคือเหรียญล่อนี้
ลาหูทันน้อยแต่ล่อทันแน่ พระแก้วเนื้อเงินครับพี่ภัทราพัฒน์
เฮ้ยใครรู้ว่าเนื้อเงินแจ๋วอะ
โอ้โห
โอ้โหเนื้อเงินนี่ผมอยากจะบอกเลยว่า
นะครับพระแก้ว หายาก หายากมากๆเนื้อเงิน
เอาว่า สมัยก่อนที่ผมเล่นพระกันละ 7-8 หมื่นแล้วอะ10 ปีที่แล้วก็ 7-8 หมื่นแล้ว
ใช่ โอ้โหเนื้อเงิน สวย
2475เนื้อเงิน
มาแล้วครับมาแล้วเนื้อเงิน
มีคนชอบเอาอัลปาก้าไปบอกว่าเป็นเงินอัลปาก้าที่แบบว่าผิวสวยๆดีๆอ่ะ
จะเอาไป
แต่ถ้าเงินแบบนี้เวลาคุณเห็นนะจะเป็นยางปีอมดำ2475
พระแก้วคู่บ้านคู่เมือง
เอาว่าไปหาพระแก้วแขวนกันแฟนเพจสันขวานนะเชื่อผมนะ
เนื้อเงิน ใช่
ชีวิตคุณจะไม่ตกต่ำจะไม่อดอยาก ถ้าคุณได้แขวนนะหรือบูชาพระแก้วมรกต นี่คือพระที่สำคัญมากๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พระสำคัญที่สุดของประเทศ พระพุทธนะที่ชื่อเมืองหลวงของกรุงเทพเนี่ย ความหมายคือเป็นเมืองที่สิทธิ์ของพระแก้วมรกตที่ถูกสร้างโดยพระวิษณุ เนื้อเงิน
เนื้อเงินนะครับสวัสดีพี่ธรรมนูญบุตรดีครับ ปี19ผมบูชาที่วัดพระแก้ว500 บาท
นั้น19นะ
โอ้ปีนี้66แล้วครับพี่ธรรมนูญครับสวัสดีพี่ธรรมนูญด้วย
นี่เนื้อเงินทองแดงก็ไปหมื่นแล้วตอนนี้เพราะตอนนี้คนรู้หมดแล้วว่าเหรียญพระแก้วสมัยก่อนเนี่ย
ด้วย จริง โอ้
หลีกไปเล่นเนื้อเงินเพราะหายาก 6-7 หมื่นเลยเนื้อธรรมดายังหลักพันแต่ตอนนี้เนื้ออัปปาก้าเนื้อทองแดงก็ขึ้นมาหลักหมื่นหมดแล้วเพราะเขารู้แล้วว่าพระแก้วมรกตคือพระพุทธที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประกอบกับพิธีเนี้ย2475คือฉลอง150ปีกรุงรัตนโกสินทร์
เนื้อเงินไม่ได้เจอบ่อยๆครับโอ้โหมีน้อยมากพี่
นี่ ผมอะนั่งดูอยู่เนี่ยนะว่าเหรียญเนื้อเงินเนี่ยขนาดเมื่อ10 ปีที่แล้วยังเหรียญ 6-7 หมื่นอะ แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอเงิน เจอแต่ทองแดงทองแดงก็ไม่เจอแล้วอัปปาก้าก็ไม่เจอ
ใช่
คือเนื้ออะไรก็ไม่เจอเพราะถ้าคนที่เขารู้อ่ะเขาจะเก็บเหรียญพระแก้ว ต้องบอกครับนี่น้องน็อตดูไบลงลายนามเกจิที่ปลุกเสก มีใครมั่งปูเผือกกิ่งแก้วพ่อพรดอนเมืองพ่อหยันสายไหม พ่อคงวัดใหม่พ่อจานบางกระเบาพ่อพิกระมังปูจันบ้านยาง
โอ้โห
พ่อสดปากน้ำพ่อเปียงเกาะหลัก พ่อลุงท่ากระบือพ่อเดิมพ่อฉายพ่อพิง เนื้อเงิน
โอ้โห เรียกอะไรคือแบบนี้
พระแก้วเนื้อเงิน
อยากได้ยอดธงวัดมอน
แคปหน้าจอกันไว้เลย นี่
ขอเหมาเบาๆครับ
เอาว่าเป็นเหรียญหล่อ และเป็นวัตถุมงคลที่เป็นพระเครื่อง ที่ชัดเจนว่าทันหลวงพ่อน้อยแน่นอน เหรียญนาวรัตน์ไม่ทันท่านนะ แนบราหูก็ไม่ทันตัวท่านนะ กะลาท่านอันเป็นล้านวัวธนูหลายแสนกะลาบางอย่างก็ยังเกี่ยงกันว่าทันพ่อน้อยหรือไม่ทัน เอาว่าวัตถุมงคลที่ทันท่านเนี่ยคือเหรียญ นี่ฮะหล่อ ปี2485
พ่อน้อยศีรษะทองเก่งสุดๆครับ
สร้างแจกทหารตอนเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา ที่เขาเขียนเรื่องราวกันว่าหลวงพ่อเนี่ยเทพระรออยู่เพราะเงินก็อยู่ด้วย บอกเดี๋ยวควันขึ้น ทหารมันจะมาทิ้งระเบิดพอน้อยบอกทิ้งมาดิดีเลยจะได้เอาโลหะไปหล่อทำพระซะได้เพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่
นี่ แล้วก็ไม่ค่อยเจอแบบหูตาผิวไฟ นะหูตาปากจมูกติดๆแบบนี้ ราหูนึกถึงหลวงพ่อน้อย เหรียญไม่ทันนะเหรียญนาวารัตปี05ไม่ทันท่าน เหรียญหนึ่ง20,000 ฟา
ใช่
ที่ทันท่านน่ะคือเหรียญหล่อนี้
ลาหูทันน้อยแต่หล่อทันแน่ สวยจริงๆตามประวัติมีสร้างแค่ 2,000 องค์เองพี่เลียมเอิง
นี่แล้วองค์เนี้ยคือดูผิวดิ โหจะหล่อเป็นผิวไฟแบบนี้แล้วหูตาปากจมูกเด้งๆนี่เหรียญหล่อนะเมืองนครปฐมเหรียญย่อยอดนิยมของจังหวัดนครปฐมครับ
โอ้ย เหรียญหล่อยอดนิยมนครปฐมนะครับหลวงพ่อน้อย
หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง ของที่ทันตัวท่าน ที่ทันแน่ๆเหรียญหล่อนี้ ฟังผมดีๆนะ ไอ้ที่เขาบอกว่าอันนั้นจะแพงที่จะแพงที่ตั้งกันมาเนี่ย ทันท่านหรือเปล่า
ใช่
นี่ที่ทันท่านคือแบบนี้ ถุงนี้ 26,000เอา 28,000พอถุงนี้ เห็นตัวเลขที่ลงไหม ตัวเลขที่ลงวันที่นี่คือวันนี้เลย อ่ะ โอ้โหนี่ เหรียญเพราะเงิน
อุ้ย
หันข้างเลี่ยมทอง
บึงทอง
แล้วสวยเขาเรียกว่าพันตำลึง เหรียญฉลองอายุ80 ปีแล้วสวย
สวยจริงพี่
คนนี้สวยแบบ นะ เอาสองเหรียญนี้แบบว่า บอเลย นี่เอา10,000 เดียวพอเป็นไงเลี่ยมด้วย
ใช่
นี่อันนี้เป็น กามปู กามปูนี่ก็ต้องมี5,000 เท่าไหร่15,000เข้าไปแล้ว
15,000แล้ว
15,000เข้าไปแล้ว นี่ อันนี้ พอปลอด
พอปอนหกลา โอ้โห
อันนี้เหรียญ หรือสีเบิกภัย
หรือสี่
นี่ก็เป็นหมื่น
ไป
หรือสีเบิกภัยวัดสุทัศน์ อันนี้พอพบวัดปาโมด ยัง พอกลึงนี่พอกลึง
โอ้ชุดนี้คุ้ม
พอกลึงส่วนแก้วปูหนูทุ่งแหลม นี่ อย่าบอกว่า อันนี้ปู่นาคนะ แล้วโหยดี ปู่นาคช่องลม สวยด้วย
เต็มคอ
ปู่นาควัดช่องลมใครรู้เกี่ยวกับประวัติของท่าน พิมพ์หน่อยสิ พระเกจิจอมขมังเวทเก่งในเรื่องคุณไสย นี่เขาบอกว่าท่านนั่งสมาธิเนี่ยแมลงภู่บินมานะ ตกมาเป็นชิ้นเนื้อกลายร่างมาเป็นชิ้นเนื้อ คือคุณไสยอะไรต่างๆที่คนปล่อยของมาพลังจิตของท่านสามารถที่จะแก้คุณไสยได้หมด แล้วแมลงภู่ที่บินผ่านมาแล้วตกเป็นชิ้นเนื้อนั้นลูกศิษย์ก็จะแยกกันกิน เพราะเขาบอกว่าถ้ากินแล้วเนี่ยคุณไสยชนิดนั้นจะไม่สามารถทำอะไรคนที่ได้กินคุณไสยที่แก้แล้วได้เหมือนวัคซีน นะครับฉะนั้นเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่ใครมีไว้บูชา ไม่มีคุณไสยอะไรทำอันตรายหรือทำภัยให้กับคนที่นะได้แขวนวัตถุมงคลของหลวงปู่นาควัดช่องลม นี่เขาเรียกว่าเหรียญสาย dark นี่ถ้าภาษาวัยรุ่นเรียกว่าเหรียญสาย dark 10,000 กว่าบาทเหรียญนึง10,000 กว่าบาทนี่นานแล้วเราไม่ค่อยเจอสวยแบบนี้ด้วย เหรียญเนี้ยหน้าไว้ติดหน้ารถเลยผมบอกให้หรือใครมีเหรียญนี้ไว้ในบ้านนะไม่มีคุณใส่อะไรหรือคนศัตรูอะไรมาทำของใส่คุณได้ ยังเจอกับปิดตาปู่สี่ถ้ำเขาบุญนาค นี่ที่เขาบอกว่าทหารเรือที่เรือรั่วจมนะแขวนปิดตาปู่สี่เนี่ยรอด
ใช่
นี่อันนี้พี่รอดแขนนะฮะหลวงพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาว
ที่สุด แล้วครับปูนาคสายยาก
เอา เตะ
หายากครับ
คนเหรียญปูนาคหายากจริง
จริงพี่
ชุดนี้ขอแบบ เบาๆง่ายๆเบาๆ เนี่ย ขอ ชุดนี้ต้องขอ 60,000อ่ะ
ชุดนี้ขอ60,000นะจ๊ะ
ชุดนี้ต้องขอ 60,000 เอาว่าเหรียญเดียวนี้ก็ คุ้ม มีอยู่1 2 3 4 5บอกเลย อันนี้คือเหรียญ อันนี้ติดประกวดด้วยนะ
ใช่
เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ปี08ปู่ทวด เอาว่าเหรียญเดียวนี่ คุ้มเลยไหม
คุ้มพี่ โอ้ชุดนี้
เนี่ย ปี08เห็นไหมนิกเกิล08จะเป็นแบบนี้อย่างไม่แตง06เมื่อกี้ก็ไม่ใช่แบบนี้
ใช่
เอานี่ องค์เดียวพอไหม
โอ้โหสวยมาก เกินเลยโอ้โหผู้ทวดหลายหมื่น
นี่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เหรียญเนี่ย
ผู้ทวด
นะ
โอ้ยอดนิยม
คาบดาบ
พี่ธรรมนูญบอกเป็นแสน พี่ธรรมนูญบุตรดี เลื่อนผ่าปากก็เกินแล้ว อ๋อเรียกผ่าปากอ๋อเส้นนะมีเส้นนะพี่ ว้าวปู่ทวดปี08ต้องครับ
อันนี้แค่องค์เดียวนะ
พี่พรเบาเล่บอกโห
เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปู่ทวดแท้ๆ เราไม่ค่อยเจอกันบ่อยนะเพราะเป็นเหรียญราคาแพง
ใช่
ดูความคมในเม็ดตางานแกะบล็อกสดเป็นไง
ผมกริปโอ้เนี่ยแผลดูง่ายครับพี่
เนี่ยของแท้นี่ดูเม็ด
โอ้โห น้องแบบลอยลอย
ใช่ไหม เส้นผมเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยไหม
เขาลอยเลยแบบออกมาจากเหรียญ
ซึ่งความคมแบบนี้ของเก๊ถอดไม่ได้
ใช่ คมมากแท้ๆต้องคมแบบนี้เท่านั้นครับพี่
หนึ่งองค์
องค์เดียวก็ท่วมแล้ว
เดี๋ยวนี้พ่อเนียมนะเนี่ย นี่พ่อเนียมนะ นี่ประจำวัน7 วันพ่อเนียมวัดน้อยนะเนี่ย นี่ แล้วก็มีอะไรอีก
คนเหนียมวัดน้อยดูง่ายครับพิธีละ
ตะกั่วพ่อปาน ผมว่าเนี่ยพ่อเนียมเพราะพ่อเนียมอาจารย์พ่อปาน เนี่ยไม่ใช่พ่อปานหรอกเนี่ยพ่อเนียม
ทีมนี้อยู่วัดระฆังตรงนี้
เนี่ยพ่อเนียม นี่พระพ่อเนียมหมดเลย
รวมประจำพ่อเนียม ประจำวันเนาะ
นี่ปูสุก
โอ้
เนี่ยปูสุกเนี่ยหลังยัน
องค์นี้ปู่สุขนะครับ
เอาว่า เหรียญเลื่อนเหรียญเดียวก็ นะฮะประทับใจไปแล้ว นี่มีพ่อเนียมอีก2 องค์ปู่สุขอีก1 องค์และยังไม่จบ อันนี้คืออะไรรู้ไหม
คุณอาบอกไม่เคยเห็นครับ
อันนี้คือนะฮะ งากำจัด
แง
แงเอาแงก็แง
แงกำจัดนะครับนี่ครับ อ๋อที่ปักตามต้นไม้อะไร
ดูความเก่า
เก่าจริง แงครับพี่แงกำจัดครับถูกต้องใหญ่มากโอ้เก่าจริง
เนี่ยก็คือต้องบอกว่าพระบ้านๆก็จะได้แบบนี้
นี่ขึ้นเหรียญทองเลยเนี่ยโอ้โห
นี่เหรียญเลื่อนปู่ทวด
นิยม เหรียญเดียวรู้เรื่อง
เหรียญเดียวรู้เรื่องแล้วสวยด้วยนะ
ใช่
ในมือเนี้ย
ครับ
เอาแบบง่ายๆเลยนะ เอาไป 9,500 เอากำไร500
เอา 9,500 บาทครับ ปิด 9,500 พี่ปะป่าโจ๊กโอ้โหคุณอามา 9,500 ไม่ทันนะครับนิดเดียวครับ
รายการนี้เป็นของพี่
ปะป่าโจ๊กครับ
ป้าป่าโจ๊กพี่กำมลไม่ทัน เอาง่ายๆอันนี้ตอนนี้กำลังโด่งดังรุนแรงแซง 7-8 โค้งเลย25พระพุทธศตวรรษ
โอ้โห มาแรงจริง
แรงก็ดีจริงๆเหรียญเล่น 25 เนี่ย
น่าทำตั้งนานแล้ว
มั่นใจว่าคนแขวนไม่ตายห่วงแน่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเหรียญบล็อกนิยมคือแขนใหญ่
แขนใหญ่นิยมด้วย โอ้โหสวย
เห็นไหมครับแขนใหญ่บล็อกเดียวกับบล็อกเงิน
ใช่
นี่แขนใหญ่นี่ก็นะ 6-7 พันมานานแล้ว อันนี้ นะ เจ้าสัวแดนใต้เพราะเซ้งแหลมทราย นี่เจ้าสัวแดนใต้ เพราะเซ้งแหลมทราย นี่ โอเคไหมครับคู่นี้ ถ้าโอเคแล้ว นี่กดโอเคโอเคโอเคให้ผมหน่อย
กดโอเคให้หน่อยครับพี่ป๊าป่าโจ๊ก
โหตอนนี้25ศตวรรษรุนแรงมากเพราะอะไรก็ท่านเรวัตมาบอกให้ฟังแล้วก็จริงๆแล้วประสบการณ์25ศตวรรษก็เยอะอยู่แล้ว
เยอะครับ โดนยิงโดนแทงโอ้โห
กำไร500 พอ
ตบกลางครับ
เขาตีเรามา 4,000 เรา 4,500 พอให้หมดอย่างเดียว เดี๋ยวจะเข้าสู่โหมดพระหลักยอดนิยม
เอา 4,500 พิมพ์
4,500 บาท1 สอง โอ้นี่สมเด็จบุญนาคก็เกินแล้วหนึ่งสอง โอ้พระอิ่ม
พี่ปั๊บป่าโจ๊กปิด
รอ
4,500 บาทครับ
ทะลุเลยรออย่างเดียวก็เกินแล้วใช่ไหมจ๊ะ อันนี้เหรียญมาแท่นดงหลังรุ่นสอง
พี่โกศลวิทย์ไม่ทันนะครับ
พระแท่นดงหลังรุ่นสองครับ
โอ้
นี่
ไม่ได้เห็นนาน
เหรียญรอห้าเอานี่เอาให้แบบ เห็นป่ะองค์เดียวก็เกิน 4,500 แล้วอยากให้เฉยๆเอา
ใช่
จะได้รักผมนานๆมานะครับ
โอ้ปีกันมาเพียบเลย4,500ไม่ทันนะพี่นะพี่ป้าโจ๊กได้นะครับขอชุดใหญ่ครับอาจารย์
นี้จะส่งไปเลี่ยมทองยังไม่ได้เลี่ยม ไว้ริมนี้ก่อนขุนแผน วัดระฆัง อันนี้เก็บเลยลูก นี่ใครที่ยังไม่ได้ขุนแผนวัดระฆังขุนแผนบุญนาคเพราะกลัวจะไปถอดพิมพ์เนี่ยคือขุนแผนเนี่ย เอา 3,000
เอา 3,000 จ้า
ต่อไปเข้าสู่โหมดพระ ยอดนิยม